New Normal
ชีวิตวิถีใหม่ สวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนออกจากบ้าน
อยู่ห่างกันอย่างน้อย 1-2 เมตร หลีกเลี่ยงความแออัดและงดกิจกรรมคนหมู่มาก
ล้างมือบ่อยๆ เพื่อลดการติดเชื้อ
โหลดแอปพลิเคชันหมอชนะ เพื่อบันทึกข้อมูลการเดินทางของผู้ใช้งานแบบอัตโนมัติ
กินร้อนใช้ช้อนและภาชนะตัวเอง
จัดประชุมผ่านการสื่อสารออนไลน์
เมื่อกลับไปถึงบ้าน ล้างมืออาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าทันที ตระหนักได้แต่อย่าตระหนก
ด้วยความปรารถนาดีจากโรงพยาบาลสวนปรุง